สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคน มื้อนี้เจเจพากินพาเที่ยวพามากินตำซั่วหมูยอครับ นี่ครับ ตำซั่วหมูยอใส่แคบหมูครับ แล้วก็มีปีกไก่ครับ ปีกไก่ทอด ผักก็มีผักบุ้งครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้องไทยแล้วก็ สปป.ลาว พี่น้องที่เฮ็ดงานต่างประเทศ พี่สาวอยู่ต่างประเทศครับ พี่ไทยอยู่กรุงเทพฯ ทีมงานเอ็กซเรย์ครับ แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านมากินนำกันครับ นี่ครับ เป็นตาแซ่บคือหยังนี่พี่น้อง เมื่อวานก็ตำไอ้บักถั่วครับ นะ มื้อนี้จัดไอ้ตำซั่วไอ้หมูยอ ก็จริงๆ เจเจขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้เจเจด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับพี่น้อง คันผมลงไปแล้วมันสิไปเด้งอยู่หน้าจอหรือหน้าช่องของพ่อแม่พี่น้องครับ ขอบคุณครับ พอดีพี่น้อง ไฟไอ้ไมค์แบตหมด แซ่บหลายไม่กด ไมค์แบตหมดพี่น้อง ขอโทษขออภัยนะครับ คันเสียงเข้ามารบกวน หมูยอแซ่บมากพี่น้อง ตำเปรี้ยวๆ เข้ากันเป็นหยังพี่น้อง มีได้กินนะครับ <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ มันถึกบักกอกพี่น้อง แซ่บพี่น้อง แซ่บ แซ่บหลายแม่นกุลพี่น้อง แซ่บอีหลีครับ ฟ้าวครับพี่น้อง ฟ้าว หมูยอสองอัน โอเคครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มานั่งกินอยู่หม่องเก่าครับ แดดก็เริ่มส่องมาแล้วครับ เสียงเข้าก็ขอโทษขออภัยหลายๆ นะครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าไมค์แบตหมดครับ นี่ มาอีกแล้วครับ กินตอนไหนก็มาตอนนั้นล่ะนี่ บ่สบาย ดีขึ้นแล้วครับ อีกตัวหนึ่งก็ยังบ่ทันดีอยู่ ตอนนี้ก็ปัวไปนะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มากินตำซั่วครับ ตำซั่วหมูยอครับ ใส่อันแคบหมูแซ่บ ตำเปรี้ยวๆ เข้ากันปานหยังครับพี่น้อง <coughs> คันพ่อแม่พี่น้องอันอยากกินกะสั่งได้นะครับ พ่อแม่พี่น้องบ้านดุง ร้านเพิ่นก็อยู่หน้าทางเข้าวัดศรีประดุงครับ แซ่บพี่น้อง โอเคครับ เจเจขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้เจเจด้วยนะครับ เจเจก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมและกดติดตามเจเจมาโดยตลอด ขอบคุณหลายๆ ครับพ่อแม่พี่น้อง คือซั่นเจเจขอลาแล้วครับ สวัสดีครับ